สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมา ดูการทอผ้าไหมของหมู่บ้านท่าสว่าง เมตรนะคะเมตรละ สี่หมื่นห้าพัน บาท ขั้นต่ำนะ สองเมตรก็คือ เก้าหมื่น ใช้เมตรเดียวก็ไม่พอตัดผ้านะคะต้องใช้ประมาณสองเมตรแล้วก็การ ทอแบบนี้ต้องสั่งจองมาถึงจะทอได้นะคะใช้เวลาอย่างต่ำก็ประมาณ
เป็นเดือน
เดือนขึ้นไป
จ้ะ
เป็นเดือนขึ้นไปถึงจะได้นะคะ บางชิ้น ก็มีการทอเข้า
สามเดือนก็มี
อ๋อมีแบบขึ้นไปเบื้องบนด้วยไหมคะ
จ้ะมีค่ะไหมค่ะ
ค่ะพ่ออยู่หัวแม่อยู่หัวใช่ไหม ประมาณเม็ดละเท่าไหร่คะถ้าพ่ออยู่หัวแม่อยู่หัวแบบนั้น
เม็ดละแสน
เม็ดละหนึ่งแสนใช่ไหมคะค่ะ ทุกท่านดูนะคะว่า ความงามของลวดลายบางครั้งต้องใช้สองคนประกบซ้ายขวานะคะเพื่อเก็บลาย บางครั้งก็ใช้สี่คนใช่ไหมคะ สี่คนห้ากับคนทอนะคะ
นี่ข้างในนี้สี่คน
อืมอันนี้เขาเรียกกี่ตะกอคะแม่
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้า
สองร้อยห้าสิบตะกอโอ้ของเราแค่สามตะกอก็ชื่อจึงเฮ้ย
อืม
อันนี้สองร้อยห้าสิบตะกอแม่เว้ย
แต่ก็ลายมันอยู่ในไม้
ลายมันจะอยู่ในไม้แล้วก็เก็บตามไม้ไปใช่ไหมคะ
ลายตามไม้
หนึ่งไม้ก็หนึ่งตะกอ
อ๋อ มันก็ต้องมีความชำนาญถึงจะได้ทำได้สักผืนหนึ่ง
ต้องต้องเก็บลายมาเป็นปีก่อนค่ะ ต้องเก็บลายมาเป็นปีถึงจะได้มาต่อค่ะ
อ๋อ โอ้ ค่ะไม่งั้นไม่ออกมาเป็นลวดลายแบบนี้นะคะทุกท่าน
ไม่ใช่ว่า จะ ต้องเก็บลายก่อน
นี่ โอ
ลายทำลาย
้ความพิเศษเฉพาะใครจริงๆเนาะเนี่ยเขาเรียกว่า
นั่นแหละ
put the right man on the right job ตรงงานตรงคนให้เราไปทำนี่ปีหนึ่งจะเสร็จให้ไหมนะอย่าว่าแต่ปีหนึ่งเลยสามนาทียังอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีความอดทนหรอก
ความอดทนไม่มีก็ไม่ได้
ไม่มีหรอกทำไม่เป็นหรอก
ต้องอดทน ต้องใจรักถึงจะทำได้งานนี้ถ้าใจไม่รักก็อยู่ไม่ได้
โอ้งามแท้ๆอืมค่ะ โอ้เก็บลายกว่าจะได้ดูดูดิ
อืม
โอ้เก็บขึ้นมาลายแล้วก็ได้ลวดลายที่ตำแบบนี้นะคะทุกท่าน
นั่นแหละลายมันอยู่ในไม้นี่แหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลายมันอยู่เนี่ยมันออกมาลายสวยงามอย่างเงี้ย
ลายมันอยู่ในไม้อืม
ลายมันอยู่ในไม้นั่นน่ะไม้ที่เราเก็บกันน่ะ
อืมลายมันอยู่ในไม้จ้ะ ต้องเก็บลายใส่ไม้ก่อนถึงจะได้เอามาทอ
โอ้ค่ะ มหัศจรรย์สุรินทร์อยู่จังหวัดสุรินทร์นะคะอำเภอเมืองใช่ไหมคะ
ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ตำบลท่าสว่าง
ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ความมหัศจรรย์ เกิดขึ้นที่สุรินทร์หลากหลายไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม เขาเรียกว่าผ้าไหม
อันนี้ผ้าไหมยกทองโบราณ
อ่ายกทองโบราณสองร้อยห้าสิบตะกอ
ค่ะ
มีสูงสุดมีกี่ตะกอคะแม่คะ
สองพันหกร้อยต่อ
สองพันหกร้อยตะกอโอ้โห เขาเรียกว่าผ้าทอพันตะกอเนาะ
ค่ะ
พันตะกอนี่แหละเป็นต้นกำเนิด ของความมหัศจรรย์ของสุรินทร์เรา
อืม
มองอะไรจ้ะคนกำลังพาก
เรื่องเนี้ยมันนะคะมาทางกระสอบ
โอ้โห อืม
ก็ถ่ายให้เห็นเขาด้วยสิ
ฮะ
ถ่ายให้เห็นเขาด้วย